จะฉลาดคนเดียวไปทำไม ปี 2017 เกิดปรากฏการณ์หนังไทยกระฉ่อนโลก อีกหนึ่งภาพยนตร์ที่พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ของวงการหนังไทย ด้วยการทำรายได้ในประเทศกว่า 112 ล้านบาท กวาดคำวิจารณ์บวกทั่วทุกสารทิศ พุ่งทะยานสู่ระดับ World Class ด้วยการออกฉายในต่างประเทศทั่วโลก โกยรายได้ทะลุพันล้านบาท ฉลาดเกมโกง ปี 2024 เตรียมบุกห้องสอบพลิกแผนลอกครั้งใหม่ กับผลงานรีเมคระดับฮอลลีวูด โดยสตูดิโอผู้สร้างหนังรางวัลออสการ์ CODA พร้อมนักแสดงชุดใหม่ ตะลุยโจทย์ใหม่ ที่ยาก ยิ่งใหญ่ และไกลกว่าเดิม ใน Bad Genius
I get why you think I did this, but I'm the last person on earth who needs to cheat. Ask anyone.
เปิดเกมโกงข้อสอบครั้งใหม่ ในเรื่องราวการชี้ชะตาอนาคตของลิน สาวนักเรียนทุนมากพรสวรรค์ ผู้มองเห็นโอกาสที่จะได้รับจากความฉลาดของตัวเองมากกว่าทุนการศึกษา เธอจึงรับจ้างโกงข้อสอบภายในห้องเรียน เพื่อหารายได้จากเพื่อนร่วมชั้น
She's my friend. Why wouldn't I help my friend?
การโกงข้อสอบทวีความเลยเถิด ด้วยการถูกบอกต่อ ขยายเป็นวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ จากการโกงภายในโรงเรียนนำไปสู่การโกงข้อสอบเข้ามหาลัยระดับโลก
This is a first class ticket to your future.
นำทีมจีเนียสโกงกระฉ่อนใน mission ระทึกขีดสุด โดยทีมนักแสดงที่ต้องจับตาดู ลินนำแสดงโดยคาลิน่าเหลียง นักเรียนสาวมากพรสวรรค์ที่พร้อมเปลี่ยนความฉลาดให้เป็นความรวย แบงค์รับบทโดยจาบารีแบงค์หนุ่มเนิร์ดอัจฉริยะคู่แข่งด้านการเรียนของลิน ผู้ถูกบีบให้เข้าร่วมใน mission การโกงครั้งนี้ ร่วมด้วยเกรซรับบทโดยเทเลอร์ฮิกสันสาวตัวท็อปเบอร์หนึ่งด้านความสวย เพื่อนคนแรกที่ขอให้ลินโกงข้อสอบให้ จนเกิดความสนิทใจกัน และแพทรับบทโดยซามูเอลบรอน ลูกเศรษฐีสุดฮอตผู้ใช้เงินซื้อทุกอย่าง พร้อมลอกเพื่อเอาตัวรอด เสริมทีมด้วยนักแสดงที่คุ้นหน้าคุ้นตาอย่างเบเนดิกต์วองจากด็อกเตอร์สเตรนจ์ผู้มารับบทเม้งพ่อเลี้ยงเดี่ยวของลิน ซึ่งวองยังรับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์ให้กับภาพยนตร์อีกด้วย แฟนชาวไทยเตรียมเป็นพยานไปพร้อมคนดูทั้งโลก กับเกมโกงข้อสอบที่มันสมองจะกำหนดทุกชะตา Bad Genius เปิดโจทย์ใหม่ทั้งประเทศ 12 กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์